ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนเป็นไข้40องศานี่เขาต้องทำยังไงนะ แต่หมอสักคนก็บอกว่าไปหาหมอได้อาจารย์ไปโรงพยาบาล ผมว่าผมยังควบคุมพอได้อยู่ เพราะตอนที่สองนี่มันมากกว่านี้มันสูงกว่านี้นะ เรายังสามารถควบคุมได้นะลมหายใจของเรายังกรรมฐานมันยังใช้ได้อยู่ นะแล้วเรายังกำหนดลมหายใจเข้าออกได้อยู่นี่แสดงว่ายัง อยู่ในการควบคุมของเราได้ แต่ผมไม่รู้คนอื่นนะ แต่ว่าตอนเย็นมันก็37แต่ตอนที่นั่งคุยกับตอนท่านทั้งหลายนะ เช็คดู37กว่า ปกติผมไม่ชอบวัดเพราะอะไรไม่อยาก แต่ตอนนี้ผมอยากรู้อาการว่า อาการระดับเนี้ยไข้มันกี่องศาเท่านั้นเองนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเพียง สิ่งหนึ่งนะที่อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้เรากลัวหวาดผวาได้แต่สำหรับผมเปล่าเลย ผมอยากรู้เท่านั้นเองว่าอาการเช่นนี้ ความร้อนในร่างกายที่เอาเป็นไข้เนี่ยมันกี่องศา นะคนผมไม่รู้นะว่าคนที่40องศาเนี่ย เป็นไข้นี่เขาต้องทำมันยังไง แต่สำหรับผมเองผมดูลมหายใจเข้าออก จิตมันไม่ไปไหนเลยท่านทั้งหลาย มันดูรู้อยู่อย่างนั้นนะ ฉะนั้นเรามีโอกาสก็ภาคเพียรพยายามกันนะ